เป็นไงน้องๆน่ารักไหมคะ น้องๆน่ารักมากเลย ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว ตกใจกลัวมากินเร็วๆกลัวอะไรเสียงดังหน่อยไม่ได้เขากลัวน้องหมา นำโชคก็กินดีๆหน่อยสินั่งกินให้เป็นระเบียบหน่อย อ่ะ ไปเล่นอีกแล้วจะกินหรือจะเล่นนี่ฮะ มากินเลยมากินเลย จะไปเล่นทำไม ภาพร สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ อย่าเหยียบถาดอาหารสิคะ ถาดอาหารไม่ให้เหยียบกิน ไหนไปไหนแล้วอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่น อย่าห่วงเล่นนะ เวลาให้กินน่ะ อันนี้ให้น้ำเนาะ ไปไหนแล้วล่ะถุงเงิน ถุงเงินถุงทอง น้องเพชร ห่วงเล่นห่วงเล่น คุณภาษาอังกฤษนะคะให้หัวใจพลังบวกนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยหนาว ฝนตกอากาศหนาวนะคะเย็น อ้าว ไม่เล่นเขาบอกไม่เล่นแล้ว น้ำกำลังเดือดเดือด เดี๋ยวนะคะเราต้องล้างน้ำก่อนนะคะ ยังยังยังซ่อมดอกฟักทองยังไม่เสร็จเลย ซ่อมดอกฟักทองยังไม่เสร็จดอกฟักทองก่อน ปลูกไว้ตามคันนาเนาะหยอดไว้ อย่างน้อยมันไม่มีลูก เราก็ได้กินดอกมัน ได้กินยอดมัน นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเราต้องเด็ดออกนะนี่นี่ เด็ดออก แล้วก็ต้องลอก ลอกออกด้วย อย่างน้อยก็เงินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะคะ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาห้าบาทสิบบาทนะคะก็เป็นเงินนะคะ นี่ปลูกบวบนี่แหละค่ะกินได้ทั้งยอดทั้งหมาก ใส่ผักชะอมลงไป แล้วก็ดอกฟักทอง เดี๋ยวให้น้ำมันออกก่อน เนี่ยดอกฟักทองลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะปิดฝาไว้เพราะเราไม่คนนะคะ เดี๋ยวปลาเปิดประตู ไปยังเนาะ
นักก็มา
บ่หนักบ่หนัก อ๋อมาลำบ่คะ
นี่แล้ว
อ๋อนี่จะไปอัน
จะไปเบิ่งดูงาน
อันนี้จ้ะ
ไปดูงานสว่างแล้วเตรียมตัวนั่นนี้มา
อ๋อคิดว่าจะมาลำแล้วไม่ได้
เมื่อเราไปเลย
ทำอะไรเนี่ย
เปิดประตูฮะ แกงปลา
ไปเอาไปพวก
ไปครัว
นี่จะไปอัน พุบล่มนะคะเนี่ย
โอ้โห
อ๋ออันนี้เอาไปครัวแล้วนะ
จ้า
เอามานี่นะวันนี้จะยากเอามานี่บอก
อ๋อ
เอามาไว้นี่บอก
จ้าไว้ให้ละจ้า เลโก้ จะไปเบื้องงานนี้ใช่ไหมคะ
สว่าง
สว่างเอาซ้ำซาเล้งนี่บ่ไปนะ
บ่แล้ว
มีแล้ว
ว่าคิดว่าจะเอาซาเล้งไป
ไม่ได้ตา อันมาพานะนิตยาเพิ่นมาเอ็ดอันนี้ก็
บาย
แล้วไป
ปะ
นั่นแหละถามนี่แล้ว ว่าประดาพยามันกัดบอกขังไว้เถอะ
นี่ไม่ได้อันนั้น ยันมันไปอันดิ้นน้ำขี้ตม
โอ้ลิ้นทำไมอยู่นั่น
เออ ยันมันไปดิ้นน้ำขี้ตม ทั้งเจ็ดสิบห้าท่านนะคะ ทางนี้ก็เหลืองอลาม งามตา แต่ว่าตรงนี้เอาหญ้าออกดอกไม้ก็ออกไปหมดเลยเกลี้ยง เพราะว่ามันหญ้ามันหนาเกินไปเนาะ หญ้ามันหนามันแน่นเกินไป เปิดประตูเสร็จแล้วประตูเงินประตูทองของเราเห็นนะคะเห็นแสงอาทิตย์ไหม นั่นไง นี่พระอาทิตย์ยิ้มนะคะ เอฟ ซี เห็นพระอาทิตย์ยิ้มหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะทั้งเจ็ดสิบเก้าท่านนะคะ เดี๋ยวขอทักทาย เอฟ ซี ก่อนนะแป๊บหนึ่งเนี่ยมาทางนี้สวยมากเลยค่ะนะ วันนี้หมอนัดนะคะไปตามนัดค่ะ ไปตามนัดคุณหมอนะคะคุณยายมีนะคะกดหลับจริงๆ ถ้าจะหลับก็หลับง่ายๆนะถ้าจะไม่หลับก็ไม่หลับนะไม่ได้นะเห็นไหมนอนบางทีตื่นมาตีตีสาม ทำยังไงมันก็ไม่หลับนะ แต่กลางวันนี่ถ้าไม่ได้ ล้มลงนะหลับทันทีเลยนะ โทรศัพท์ยังคามืออยู่เลยโหลดคลิปว่าจะตัดต่อคลิปมันยาวเกิน หลับ โดนแบ็ค
ไม่ได้ปลูกเองนะคะไม่ต้อง
แต่ร้อยเอง
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ลงนะ
ไปซื้อเขามาจากตลาดบ่
แมนค่ะ
นี่นะคะก็เป็น
ค่ะ
คล้าย
ก็จะไปไหว้เนาะ
คล้ายวันเกิดคุณแม่สาครใช่ไหม
ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะ
ใช่ไหมเป็น คล้ายวันเกิดของคุณแม่สาครนะ
นี่ก็เลยมา
อ๋อ
คะคือก็จะมีข้าวต้มมัด
ขอพรให้นะคะค่ะ
ไหว้
เสร็จ
นะคะ
ขอ
เรียบร้อยแล้ว
ผลไม้
พรให้
นะคะ
เก้าอย่างนะคะ
คุณแม่สาครนะคะ
อย่างละหนึ่งชุดนะคะ
นี่ก็
นี่หนึ่งชุด
จัดเรียบร้อยนะคะ
นี่สองชุด
มาลาย
มี
ชุดสามชุดแล้วก็นู่น
แล้วก็
มีชุดไหว้
ดอกไม้ ก็เมื่อคืนนี้ป้าที่บ้านก็เลยนั่งห่อข้าวต้มยันสี่ห้าทุ่ม
ชุดไหว้ มีห่อ อันนี้ข้าวต้มมัด
กว่าจะนึ่งเสร็จประมาณตี
สามชุดนะคะ
นะคะ
หนึ่งตีสองแล้วก็ถึงได้นอน
ก็จัดเรียบร้อย
ข้าวต้มมัดแล้วก็
เช้าไม่
แล้วนะคะ
มีผล
พอแล้วก็
นี่ก็จะ
ไม้นะคะ
มานั่ง
ไปไหว้
สามถาดนะคะ
นึ่งอีกนะคะ ให้กล้วยมันแดงนะคะดีเราก็ดี
ผลไม้สามถาดนะคะคือผ่านนิตยานะคะนิตยาจะเป็นคนไหว้
เช้านี้ก็ปัก นี่นะคะ ก็ผ่านพิทยามานะคะแม่สาคร
ให้นะคะวันคล้ายวันเกิดคุณแม่สาครนะคะ
แล้วอันนี้เอาไป
สาม สามถาดก็น่าจะศาลพระพรหม
ค่ะ
ปู่ปาริจิต ปู่ยศสุวรรณนะคะ
วันนี้ลุงนี่มามาวิ่งนะ
สามถาด
ทุกทีลุงจะมาวิ่งยากๆ
เหรอ
มานี่แม่ถือให้
เดี๋ยว
เอากล้องหลัง
เหรอ
อืมหันไปกล้องหลังจะได้ถือให้
นะคะอวยพรให้คุณแม่นะคะ ขอให้ อำนาจนะคะคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุณแม่นะคะให้มีความสุขความเจริญนะคะแล้วก็ขออำนาจนะคะองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะแห่งวัง แห่งวัง
องค์ปู่
วังปู่นะคะแห่งวังปู่ปาริจิตนาคราชของเราปกปักรักษาให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะคุณแม่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ ก็จะไปไหว้ให้คุณแม่นะคะเพราะว่าวันนี้สิ วันเกิดค่ะ
เอาอะไรเอาไหมเอา
อันดอกไม้พร้อมวันนี้
เรื่องไม้นะเขาให้ให้ตุ้มค่ะ
เอาเออให้ลุง ก็ วันนี้เลิกดีงามของ คุณแม่สาคร
เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งนะ